วัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ สรุปดวงของครึ่งปีหลังนะคะของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีธนูกันนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมกดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับช่วงในครึ่งปีหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ชีวิตครอบครัวนะคะจะมีความสุขนะคะ คุณได้ทำอะไรลงไปนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณกำลังรอการเก็บเกี่ยวนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยเป็นชีวิตที่เบื้องหลังเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสุขนะคะ เป็นชีวิตที่สวยงามนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้โอ้อวดอะไรนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้นะคะ แล้วก็มีอำนาจนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้วางตัวนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีอำนาจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นหัวหน้าหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะคะ จะมีคนยกย่องคุณนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ถือตัวตรงนั้นนะคะ ช่วงในครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้อง ดีท็อกซ์นะคะ หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ อะไรที่มันเก่าๆนะคะ คุณก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าปล่อยมันทิ้งไปนะคะ หรือว่าจัดการมันเคลียร์ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อจะได้ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรักอยู่นะคะ มันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ที่คุณจะทำอะไรก็ได้นะคะ คุณจะทำอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านเขาอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นทางที่ดีกว่าคนอื่นๆด้วยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะดีกว่านะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะมีการ ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะคะ ของชีวิตคุณนะคะ จะมีการได้เดินทางบ่อยก็ได้ หรือว่าอาจจะได้ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานนะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ จะก้าวไปสู่อีกสเต็ปหนึ่งนั่นค่ะ ในเรื่องของด้านอารมณ์นะคะ ก็จะมีการ ควบคุมในเรื่องของด้านอารมณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบคุณนะคะ เนื่องจากว่าคุณอาจจะมี เขาเรียกว่าคุณอาจจะมีความ ก้าวหน้านะคะ ทางด้านการงานหรือว่าทางด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยพบปะสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีการควบคุมในเรื่องของด้านอารมณ์ของคุณนะคะ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของด้านอารมณ์นะคะ เป็นพิเศษนะคะ คุณกำลังกังวลนะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเกี่ยวกับความคิดของตัวคุณเองนะคะ ให้คุณออกไปจากจุดนี้ให้ได้นะคะ ไม่ต้องไปกังวลมันนะคะ แล้วก็ หา หาทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ ที่มันไม่ลำบากกับตัวคุณนะคะ อะไรที่มันยากเกินไปนะคะ หรือว่าที่มันหนักสำหรับคุณเกินไปเนี่ย คุณก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไปแบกรับภาระมันนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของด้านอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ ขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ การเงินไม่ออกส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การเงินนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ผลสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขในเรื่องของด้านการเงินนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีช้อยส์มาให้คุณเลือกนะคะ มากมายนะคะ แต่ว่าคุณก็คิดว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วค่ะนะคะ งั้นสรุปเลยนะคะ สรุปนะคะ คุณจะ สนุกนะคะกับชีวิตของคุณนะคะในตอนนี้นะคะ หรือคุณกำลังจะปิ๊งไอเดียใหม่ๆนะคะ และคุณก็กำลังจะมีความสุขกับชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ชีวิตที่กำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ชีวิตของชาวราศีธนูในครึ่งปีหลังนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่า ติดที่เรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะ ต้องควบคุมให้ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเอ่ออารมณ์ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ให้ปรับนะคะ ในเรื่องของด้านอารมณ์ให้ดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ปูนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย